ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นพระครูหน่องวัดท่าฬ่อจังหวัดพิจิตรเรื่องนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างพระพุทธานัญญโทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์ท่านกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ พระครูหน่องวัดท่าฬ่อเนี่ยอดีตวัดท่าฬ่อนะครับจะมี พระเถระอยู่องค์หนึ่ง นะครับชื่อหลวงปู่ภู เจ้าของอะไรตะกรุดอะไรยันแมงป่อง และไม่ใช่แค่ตำราในสายจังหวัดพิจิตรนะครับสายทางอีสานสายสัญญาสายต่างๆนะครับ พระครูหน่องวัดท่าฬ่อองค์นี้ได้รวบรวมเอาไว้หมดแล้ว สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้อีกครั้งนะครับ อี พี นี้นะครับก็คงจะเป็น อี พี ที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมเกริ่นทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า มีพระหนุ่มองค์หนึ่งที่จะได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตที่วัดสันป่ายางหลวงก็คือพระครูหน่องวัดท่าฬ่อจังหวัดพิจิตร ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นพระครูหน่องวัดท่าฬ่อจังหวัดพิจิตรเรื่องนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างพระพุทธานัญญโทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์ท่านกำหนดเอาไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ก็ก็สุดแต่วิจารณญาณแล้วกันนะครับแต่ผมจะเล่าในสิ่งที่ เราเป็นผู้ที่กระทำงานนะครับ ว่ามันมีเหตุมันมีปัจจัยอะไร และเราก็ได้เข้าใจในบางเรื่องบางอย่างบางตอนว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะข้างเบื้องบนเนี่ยเขาสั่งมาเทพบันดลพรหมบันดาลก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะพระพุทธานัญญโทเนี่ยเรากล่าวว่าจะทำแค่พิธีเล็กๆแต่ปรากฏว่ามันมีเหตุมีปัจจัยนะครับให้วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย จัดพิธีและคนมาขนาดนี้ได้โดยที่เราไม่คาดคิดนะครับเราใช้ระยะเวลาการทำงานไม่ถึงหนึ่งเดือนก็ได้สร้างพระองค์นี้เกิดขึ้นมานะครับปรากฏว่าก็เป็นที่ฮือฮายันปัจจุบัน นะครับและก็มีเหตุให้เราจะต้องไปขึ้นไปอธิษฐานจิตที่จังหวัดลำพูน ก็จะไปรวมยอดพระเถระ ของ ทางล้านนานะครับในส่วนหนึ่งแล้วกันไม่ได้หมด นะครับไม่ได้หมดแต่จะเป็นพระผู้เฒ่า ของทางล้านนาเนี่ยมาร่วมอธิษฐานจิตนะครับและ ล้านนาก็คือเรียกว่าภาคเหนือแล้วกันแต่จะมีพระองค์หนึ่งนะครับอยู่ถ้าหากบ้านเราก็จะเรียกอะไรภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน นะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับเป็นพระหนุ่ม องค์หนึ่ง ซึ่งท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ย ได้พูดและบอกกล่าว กับผมไว้หลายปีแล้วว่าคุณจ้าถ้ามีโอกาสไปหาองค์นี้นะเอาองค์นี้มาให้ได้นะซึ่งในวันหล่อพระพุทธานัญญโทที่จังหวัดอยุธยาเนี่ย พระรูปนี้ก็ได้มาร่วมอธิษฐานจิตนะครับครั้งแรก นะครับและ ครั้งนี้เราก็จะนิมนต์ท่านขึ้นไปที่จังหวัดลำพูนด้วยเป็นตัวแทน วิชาคาถาอาคมของจังหวัดพิจิตรเลยก็ได้ว่าได้ ขึ้นไปอธิษฐานจิตพระองค์นี้คือพระครูหน่องวัดท่าล่อ พระครูหน่องวัดท่าล่อเนี่ยอดีตวัดท่าล่อนะครับจะมี พระเถระอยู่องค์หนึ่ง นะครับชื่อหลวงปู่ภู เจ้าของอะไรตะกรุดอะไรยันแมงป่องนะครับที่ว่าโด่งดังหลวงปู่ภูวัดท่าล่อพระครูหน่องเนี่ยวัดท่าล่อเนี่ยเกิดไม่ทันหลวงปู่ภูประวัติของท่านเนี่ยก็เป็นพระหนุ่มที่ชอบอดีตก็เคยเป็นพระที่พระครูท่านก็บอกกับผมว่าท่านก็ไม่ได้สนใจอะไรมากก็เมื่อก่อนก็เคยเป็นคนเกเร นะ ก็ปรากฏว่าท่านก็ได้มาบวชเรียนนะครับ ดูแลพ่อแม่ที่แก่นะครับก็เอาพ่อกับแม่มาเลี้ยงเลยเพราะเป็นลูกชายนะครับเป็นคนที่มีความกตัญญูนะครับเอาว่าคร่าวๆแล้วกัน นะครับท่านก็เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย ขณะที่ท่านบวชเนี่ยท่านก็เป็นคนที่สนใจวิชาคาถาอาคมคงแก่เรียนปรากฏว่า ตำราหลวงพ่อพิษวัดคำมัง นะหลวงพ่อพิษวัดคำมังเนี่ยก็เป็นยอดเกจิในอดีตของจังหวัดพิจิตรปรากฏว่าพระครูหน่องก็ได้ไปสืบทอดตำราของหลวงพ่อพิษวัดคำมังโดยเหตุบังเอิญ นะนะหลวงพ่อพิษวัดคำมังตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดคำมัง และ ตำนานของหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อครูหน่องก็ไปได้สืบทอดตำราของหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างโดยบังเอิญ ก็ได้ไปรวบรวมมานะครับมีสองสายแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยสายพวกนี้จะรวมกันมาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกับหลวงปู่สุวัดประคองเนี่ยเขาจะอยู่ใน วิชาของครูบาอาจารย์เหมือนกัน พระครูหน่องเนี่ยได้มาแล้วนะของหลวงพ่อเตียงเขารูปช้างหลวงพ่อพิษวัดขมังนะสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็ได้มาแล้ว และท่านก็ยังได้ไปอยู่กับท่านอาจารย์ตั้ววัดซับลำใหญ่พระครูหน่องก็ไปอยู่กับอาจารย์ตั้วจนอาจารย์ตั้วเนี่ยให้ผงเอาไว้โหล ก็คือเป็นบาทบะนะครับผงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกจิคณาจารย์ที่ท่าน อาจารย์ตั้วไปสร้างวัตถุมงคลท่านก็น่าจะทราบดี นะครับอาจารย์หน่อง ก็ได้ผงนี้มาด้วยแล้วก็ได้วิชาสายหลวงพ่อกวยโคสิตารามกลับมาด้วย นะ นี่ได้สามสี่สายมาแล้วนะครับยังไม่พอปรากฏว่าพระอาจารย์ตั้วได้บอกว่า อาจารย์หน่องท่านเนี่ยจะต้องได้เป็นเจ้าวาด นะต้องไปเป็นเจ้าวาดแล้วนะถ้าไม่ได้เป็นเนี่ยมาโดดเตะผมสองขาเลยนะอาจารย์ตั้วพระครูหน่องท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นท่านยังนั่งขำอยู่เลยว่าจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าไม่ได้อยากมาเป็นเจ้าวาดปรากฏอยู่ดีๆทางวัด ท่าล่อไปนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าวาด ท่านก็มาอยู่ วัดท่าล่อปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาท่านมีอยู่วันหนึ่งตำราหลวงปู่ภูวัดท่าล่อเนี่ยหล่นใส่หัวท่านเลย ท่านบอกเดินเดินอยู่ทำความสะอาดอยู่ตำราเนี่ยไม่รู้อยู่คู่วัดมาตั้งแต่ไหนแต่ละหล่นใส่หัวท่านเลย ท่านก็เลยได้ตำราหลวงปู่ภูวัดท่าล่อไว้ แล้วก็ศึกษาวิชาตำราของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อเนี่ยจนแตกฉานและนำวิชาต่างๆเนี่ย มาพัฒนาวัดปรากฏว่าทุกวันนี้ครับวัดท่าล่อเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลยด้วยบารมีของพระพระครูหน่องเนี่ย และไม่ใช่แค่ตำราในสายจังหวัดพิจิตรนะครับสายทางอีสานสายสัญญาสายต่างๆนะครับ พระครูหน่องวัดท่าล่อองค์นี้ได้รวบรวมเอาไว้หมดแล้ว ถามว่าทำไมผมถึงกล้าที่จะมาพูด เพราะคนที่สำทับมานะครับคือท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัย เรื่องนี้ผมได้พิสูจน์อยู่หลายครั้งนะครับ ท่านได้บอกว่า ให้ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เนี่ยไพศาลแสนชัยไปหาพระครูหน่องวัดท่าล่อหน่อย นะท่านก็บอกว่าเอ๊ะพระครูหน่องเนี่ยก็ไม่รู้จักกัน ปรากฏว่าไปหาพระครูหน่องวัดท่าล่อท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่าเมื่อไปถึงแล้วอ่ะให้ไปขอของดีหน่อยนะ ของพระครูหน่องลูกศิษย์คนนี้ก็ได้ไปหา แล้วก็ได้ฝากบอกว่าท่านอาจารย์เพราะท่านเป็นพระครูหน่องท่านอายุยังไม่เยอะนะครับสมัยนั้นสี่สิบกว่าแต่ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าบอกว่าขอวัตถุมงคลของดีหน่อย ท่านบอกว่ารู้ได้ยังไง เรายังไม่เคยเอาออกมาให้ใครบูชาเลย ลูกศิษย์ของอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็บอกว่าอ๋อข้างบนฝากมาบอกว่าใช้ได้แล้ว ให้เอามาให้หน่อย ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีคนรู้นะครับแม้แต่ลูกศิษย์ในวัดก็ไม่น่าจะรู้นะครับว่าพระครูหน่องได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้ นะครับปรากฏว่าท่านก็เลยทำวัตถุมงคลเนี่ยมอบไปให้ อาจารย์ไพศาลแสนชัยไม่ว่าจะเป็นตะกรุดคู่ชีวิตและสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับอันนี้ฝากบอกไว้เลยนะก็คือ ราหู ราหูท่านเนี่ยค้าขายดีมาก ผมไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาไปเช่าบูชามา แล้วเขาก็บอกว่า ค้าขายดีผิดหูผิดตาขึ้นมาเลยตั้งแต่บูชาของวัตถุมงคลพวกนี้นะครับแต่จะบอกว่าเป็น เหตุว่าทำไมเราถึงต้องไปตามตำราตามพระครูหน่องไปเสกและท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่าวันที่ไปนิมนต์พระครูหน่องให้บอกพระครูหน่องเนี่ยเอาตำราสายพิจิตรมาให้หมดนะ มาเสกรุ่นนี้เอามาให้หมดเลยนะให้หมดพุงเลยนะซึ่งวันที่เททองหล่อเนี่ย ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้ถามพระครูหน่องว่าหมดหรือยังที่เอามาเสกเนี่ยท่านบอกว่าหมดแล้วแต่เดี๋ยวจะขึ้นไปเสกอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนนะเอาพระครูหน่องเนี่ยเอาตำราสายพิจิตรไปร่วมเสกด้วยนะครับแล้วก็สายล้านนา นะครับจากครูบาอาจารย์ต่างๆซึ่งในนั้นนะครับหลายๆท่านอาจจะคนนึกถึงจังหวัดลำพูนนะครับจะแค่นึกถึงแค่ครูบาพ่ออินทร์วัดสันป่ายางหลวงแต่จริงๆยังมีอีกหลายๆรูปไม่ว่าจะเป็นครูบาอู่แก้ววัดป่าลานนะครับครูบาอู่แก้ววัดป่าลานเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงครูบาขันแก้ววัดป่ายาง ครูบาขันแก้วเนี่ยครับ เป็นพระรูปหนึ่งที่เสกเหรียญครูบาบุญชุ่มวัดวังมุยเนี่ยจนแสงออกจากตาเลยนะ คุณโพธิโก ที่เคยสร้างเหรียญครูบาชุ่มวัดวังงุย นะครับไปหาดูภาพได้นะครับจากสื่อต่างๆภาพที่ครูบาขันแก้วเสกแล้วแสงออกมาจากตาได้เนี่ยยังมีปรากฏในภาพถ่ายอยู่นะ ที่ว่าเสกที่วัด วัดวังมุย นะครับคนที่เสกได้คือครูบาขันแก้ว ครูบาขันแก้วในเสกจนแสงออกมาจากตาเลยนะ ซึ่งมีภาพปรากฏหลักฐานอยู่ ครูบาอูบแก้ววัดป่าลานเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของครูบาขันแก้ว นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัดป่ายางนั้นก็คือครูบากฤษดาวัดป่ายางนะครับครูบากฤษดาวัดป่ายาง อาจารย์อดีตก็คือครูบาขันแก้ว ครูบาอูบแก้ววัดป่าลานเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับวัดวัดวัดป่ายางนั่นแหละครับใกล้ๆกันกับใกล้ๆกับวัดครูบากฤษดาองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็บอกให้ไปนิมนต์มาด้วยครูบาใจนะครับเจ้าคณะอำเภอแม่วาง นะครับจังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็บอกต้องเอาองค์นี้มาด้วยนะ อีกหลายๆรูปนะครับที่หลายๆท่านยังไม่รู้จักนะครับเดี๋ยววันนั้นจะเราจะไปทำความรู้จักกันนะครับแต่ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับคงจะพลาดไม่ได้นะครับเรื่องของครูบาพ่ออินทร์นะครับหลายๆท่าน ตอนนี้ ให้ความสนใจกับครูบาพ่ออินทร์กันเป็นอย่างมากนะครับแล้วผมจะมี อี พี พิเศษแน่นอนนะสำหรับครูบาพ่ออินทร์แต่จะขอเกริ่นๆนะครับบรรดาเกจิว่าทำไมผมต้องเอารูปนั้นรูปนี้มาก่อนนะครับนอกจากครูบา อูบแก้วป่าลานครูบาใจ เจ้าน้ำอำเภอแม่วางนะครับจะมีครูบาวัดดวงดีวัดพระสิงห์เคิ่ง จังหวัดลำพูน ครูบาดวงดีวัดพระสิงห์เคิ่งนี่อายุเก้าสิบกว่านะครับจะร่วมร้อยปีแล้ว ครูบาอาเมื่อปีหกสามเนี่ยอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้บอกให้ผมมาไปหาบอกว่าคุณจ้ามีโอกาสไปวัดนี้นะ ผมก็ได้มีโอกาสไป ไปหาท่านท่านบอกว่าได้เห็นพลังงาน ผมก็ได้ไปวัดนี้นะครับ ครูบาดวงดีวัดพระสิงห์เคิ่งนะครับได้วิชาตำรามาจากศิลาจารึก นะได้ตำราศิลาจารึกเนี่ยอยู่เป็นร้อยร้อยปีในวัด อยู่ที่ฐานพระพุทธรูปครูบาดวงดีเนี่ยได้วิชานี้ขึ้นมานะครับและได้ทำวัตถุมงคลขึ้นมา พระอาจารย์ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยท่านบอกว่าผมเห็นพลังงานเมื่อวันลอยกระทงนะปีหกสิบสาม นะครับและในงานนี้จะไปนิมกราบอาราธนานิมนต์ท่านมาร่วมที่วัดครูบาพ่ออินทร์วัดสันป่ายางหลวงแล้วก็มีเจ้าคณะอำเภอ บ้านโฮ่ง ลำพูน นะครับอยู่วัดม่วงโตนอยู่วัดบ้านเหล่ามะเหยืองนะครับที่อำเภอบ้านโฮ่งอีกสองรูปนะครับหลายๆรูปนะครับขออุบเอาไว้ก่อนแล้วกันไว้พบกับวันนั้นนะครับแล้วผมจะมาเล่าเจาะลึกเลยว่าองค์ใดมีดีอะไรมีมีประวัติที่มาที่ไปยังไงนะครับจะได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญกับพระดีนะครับแต่ไม่ดังที่ภาคเหนือกันนะครับไม่ใช่แค่ไป ทำบุญกับพระดังกันอย่างเดียวนะครับแต่คอยไปติดตามนะครับถึงว่าในวันที่หกมีนาเนี้จะรวมยอดพระเถรานุเถระนะครับพระอริยะนะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้ ทรงเวทวิทยาคมนะครับจะมาอัดพลังกันเต็มที่เรียกว่าเป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งของภาคเหนือเลยนะครับที่นำวัตถุมงคลจากภาคกลางขึ้นไปอธิษฐานจิตและคงจะเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทางวัดหน้าต่างนอกนะครับ ยกวัตถุมงคลทั้งหมดขึ้นไปเสกที่จังหวัดลำพูนเมืองพระแม่นะเมืองพระนางจามเทวีหรือเมืองพระแม่ของเราเนี่ยแหละครับซึ่งคอยติดตามนะครับใน อี พี นี้นะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับเรื่องการทำบุญกับทางวัดหน้าต่างนอกนะครับขอให้ ตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับไปแอบอ้าง ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวต่างๆนะครับก็ขอฝากไว้ว่าถ้าจะทำบุญนะครับขอให้โอนเข้าบัญชีวัดหน้าต่างนอกแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อความ ปลอดภัยและจะได้บุญเต็มที่นะครับซึ่งเราจะขึ้นเลขบัญชีเอาไว้ให้ท่านได้ร่วมบุญนะครับแล้วก็ใน อี พี นี้นะครับขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอติดตามนะครับว่าเราจะไป นำเสนอพระเกจิดีพระเกจิดังนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นรูปใดต่อไปแล้วก็ข่าวสารต่างๆของวัดหน้าต่างนอกนะครับคอยติดตามในช่องนักบุญพเนจรแล้วก็ช่องจ้าสุมาอี้นะครับครับสวัสดีครับ ซึ่งเราจะทำพิธีมหาพุทธาภิเษกข้ามวันข้ามคืนกันเลย จะมีพระ สงฆ์จตุรวรรคมาสวดคาถาอินทรวิเชียรสมโภชหกชั่วโมง อายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีล่วงหน้าไว้ก่อนเลยหลวงพ่อแม้นจะใส่บาตรนะครับแต่หลวงพ่อไม่ได้ใส่ข้าวสารอาหารแห้งนะหลวงพ่อจะใส่ข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์